รู้จักครับปะ
รู้
เออเนี่ยผีเมีย
อืม
อดีตอดีตอดีต
อันนี้
เนี่ยมันตอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้าไปเจอเคยก่อนน่ะ ถ้าฟุกก็ได้เป็นร้อยโลนะ
อืม
อืม เคยเนี่ยตัวแดงสวยเลยนั่นน่ะ
อืม
เพราะแฟนป่วยไงแฟนป่วยแฟนไม่ได้ลง
ตาเธอเข่ายันหัวเข่าเลยนะไอ้เกมไม่ไม่ลงอ่ะ
นี่แหละมึงมึง
เนี่ยกำลังเข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย
นี่มัดวะก่อน
เลย ขึ้นมากินข้าวอ่ะเลยแดดออก ตากเลย เออลุงก็ใส่ตื่นอ่ะ
ตายก็สายกันทั้งวันเองเนาะยายเกดเนาะ
มันเข่าทั้งวันเลยหิหว่างว่ะอืม
เออมันยังฟังอ่ะทั้งวัน
อืม สะอาดไม่มีขยะเลยอะ
แป๊บ
เอามาใกล้ๆหน่อย เอามาอีกหน่อยนึงมันจะตาย
ตื่นมากเลยเนี่ยตอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม
ตอมขา
เห็นมันกระโดดนะ
เห็นไหม
ทางมีนจะกระโดด
เหรอ
ยกไปขีด
แกมันมาเมื่อเช้า ตีห้า เพราะมันแห้ง ได้อีกแดดก็พอแล้วเนี่ย เคยเข้าได้ทั่วหน้า
ตอนนี้เขาใส่เคยกันได้ยังไงฮะ
เออเขาใส่มาได้สามวันแล้วเพราะว่าคืนมันมีคืน
อืม อืม
คืนอยู่ประมาณสองสามวันใช่ปะ
ครับ
พอคืนเงียบเขาก็ได้เคย มีคนลงมาวางปลา
อืม อืม
แล้วเอ่อตัวเคยอ่ะ
อืม
มันตอมขาปุ๊บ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 เงี้ย
อืม
เขาก็เลยเอาภาวะลงมาใส่อ่า มันเป็นเคยเขาก็เลยใส่เคยเขาก็เรียกกันมา
อืม อืม
ตามตามกันมาใส่ เคยสวยมาก
อืม
ไม่มีขยะเลย
ได้วันเท่าไหร่ฮะ
วันบางคนก็ได้แปดสิบโล บางคนก็ได้ร้อยโลเงี้ย
อืม
แต่พอตากเป็นกะปิแล้วจะเหลือห้าสิบโล
อืม แล้วมี เอ่อ พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อเคยสดบ้างไหม
มันก็มีเป็นบางคน บางคนเขาก็มาซื้อ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้มาซื้อ
เขาซื้อกิโลเท่าไหร่
กิโลยี่สิบบาท
เออเคยสดนะ
ใช่
โลยี่สิบบาท เออทำเป็นกะปิก็ขายยังไงฮะ
ใช่ ขายเอ่อบางคนก็บางทีเรามีพักพวกเนี้ย
อืม
เขาก็จะมาเหมาหมดกิโลร้อยห้าสิบ
อืม
อืม